โอ้โห ต้องเสียค่ารอดไหมนะ เสียมั้ง เสียป่ะ สี่สิบบาททำบุญนะ
เออ
รอดเปล่า
รอด
สี่สิบบาทเขาจะมีทอนเหรอ
อ่าพี่โอ
มีทอนอ๋อมีทอนอยู่
อ่ะ
ทำบุญเท่าไหร่เนี่ย
อืมไม่ได้เป็นอันค่ะ
คาถาตามใบขาวกลางห้องช้างก่อนออกบีบแตรสามครั้ง
อะไรนะครับ
บีบแต่
มาเสร็จแล้วบีบแตรสามครั้งกลางห้องช้างเดินหน้า ก็ไปจอดตรงกลางเดินหน้าตามใบขาวแล้วก็
ไปจอด
ตามที่
ท่องคาถาตามนี้ค่ะ
ครับสวดคาถาตามใบขาว
ให้
พี่โอสวดเอา แล้วบีบแต่สัตว์ครับ
นะโมโพธิสัตโตอาคเนมยะอิติภควาสาหัสสะเนโตเทวิโท ทิพจักขุวิโสภามิ อีกะมิติพุทธัสสามิโลกวิทูเอมาวันโนมะ ด้วยอนุภาพของหลวงปู่ทวดธรรมเทศนา ตกค้างเอกวาล ขอให้รถยนต์คันนี้ทะเบียน
เทพมหานคร
และขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งผู้โดยสารทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายด้วย
กินอะไรดี